สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel MagicMarblesTarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีกุมภ์ค่ะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ ในทั้ง 3 สถานะ เราจะเริ่มต้นจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่ ถ้าอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย แอดไลน์ดีที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะในช่วงเดือนเมษายนนี้เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณ ชาวราศีกุมภ์นะคะ จะเป็นเช่นไร มาดูพลังงานของคุณกันดีกว่านะคะ Five of Wands ค่ะ The Fool Ace of Pentacles Three of Wands Four of Swords และ King of Swords ค่ะ ดูจากพลังงานของคุณชาวราศีกุมภ์เนี่ยนะคะ มันมีพลังงานแห่งความรู้สึกที่ขัดแย้งนะคะ การทะเลาะเบาะแว้ง การเอาชนะคะคานซึ่งกันและกัน นะคะ เกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณเอาชนะเขาไม่ได้ บางทีคุณอาจจะเพิกเฉยโดยการหันหลังให้และนิ่งเฉยกับคนรักคู่ครองก็เป็นได้นะคะ เอาเวลาไปใส่ใจเรื่องของการเงินการลงทุนหรือ เข้าหุ้นทำอะไรใหม่ๆกับเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็พยายามที่จะปล่อยวาง ความรู้สึกที่มีกับคนรักคู่ครองของชาวราศีกุมภ์นั่นเอง ในช่วงเดือนนี้การงานของคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการริเริ่มการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ก็ส่งผลดีในแง่ของการงาน แต่ในด้านของความรักแล้วน่าจะระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ การเอาชนะกันมันไม่ทำให้เกิดผลดีกับทั้งสองฝ่าย รังแต่จะทำให้ปัญหานั้นน่ะค้างคาไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ แล้วคุณก็อาจจะเพิกเฉยกับคนรักคู่ครองไปหรือนิ่งเฉยกับเขาเล่นสงครามเย็นสงครามประสาทกันก็เป็นได้นะคะ พลังงานของคุณโชว์ออกมาเป็นแบบนี้ มาดูว่าพลังงานของคนรักคู่ครอง ชาวราศีธาตุลมเป็นเช่นไรนะคะ 1ถ้วย The Empress Three of Cups Three of Swords Judgment และ Five of Wands ค่ะ บางทีคุณอาจจะทะเลาะเบาะแว้งหรือมีปัญหาคอนฟ lict กับคนรัก เหตุเนื่องมาจากนะคะ มี คนเก่าๆในอดีตของเขาโผล่เข้ามา ก็เป็นได้นะคะ ส่งผลทำให้เกิดความรู้สึกที่เขาเรียกว่า รักซ้อนรักแทรกนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือเป็นคนรักเก่านะคะ ที่เรียกได้ว่าเคยมีความสัมพันธ์กันอันดีแล้วก็จบสิ้นไป แต่มันวนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และการวนเวียนกันกลับมาครั้งนี้ มันทำให้คนรักคู่ครองของชาวราศีกุมเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองออกไป อาจจะไม่เคยแต่งตัวเลยก็ อาจจะแต่งตัวมากขึ้นนะคะ จากที่ไม่เคยมีธุระปะปังที่ไหนเลย คนรักคู่ครองชาวราศีกุมก็เริ่มที่จะเข้าสังคมบ่อย เริ่มที่จะมีเวลาให้กับเพื่อนฝูงบ่อยนะคะ บางทีก็อาจจะไม่ค่อยกลับบ้านอะไรประมาณนี้ ส่งผลทำให้เกิด ปัญหาคอนฟ lict กันนะคะ และเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน สืบเนื่องจากพลังงานเก่าๆ หรือใครคนเก่าของเขาวนเวียนกลับมา แล้วมันทำให้ตัวเขาเอง เกิดความรู้สึกที่เปลี่ยนไป กับ ชาวราศีกุมด้วย มาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะ Six of Cups Queen of Pentacles Wheel of Fortune Five of Pentacles The Emperor และ Three of Cups ค่ะ ถ้าคุณ มองปัญหาอย่างคนที่อยู่เหนือปัญหานะคะ เมื่อมีใครคนใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์ มันเป็นช่วงเวลาที่เขา ต้องมา แล้วให้คุณทำใจ อยู่นิ่งๆ อย่าไปพยายามที่จะไป ต่อว่าต่อขานนะคะ แล้วปล่อยรอเวลาให้เขาเนี่ยได้เคลียร์ตัวเองก่อน นะคะ ให้เขาได้เคลียร์ตัวเองก่อน พลังงาน ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ยังถือว่าดีอยู่นะ คุณอาจจะต้องให้เวลา คนรักคู่ครองของ คุณเนี่ยไปเคลียร์ตัวเองไป จัดการตัวเองนะคะให้จบกับ พลังงานเก่าๆที่มันซ้อนแทรกเข้ามา มันเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะต้องเจอนะคะมันเหมือนกับเป็นวิบากกรรมที่วนเวียนกันกลับมาให้ ชดใช้กันอีกยังไม่จบสิ้น นะคะซึ่งคุณก็อาจจะต้องทำใจสักนิดนึงนะคะแล้วปล่อยให้เขาไปชดใช้วิบากกรรมตรงนั้นก่อน แต่อย่าพยายามที่จะตัดสินใจอะไรแบบรวดเร็วนะคะ ปล่อยให้การตัดสินใจเป็นหน้าที่ของคนรักคู่ครองของชาวธาตุลม เพราะว่าเขาจะต้องตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองว่าสิ่งไหนสำคัญระหว่างรักเก่าที่จบเลยไปแล้วกับครอบครัวที่อยู่ณปัจจุบันนะคะ ไพ่เจ้าแม่กวนอิม ไพ่พันธนาการ ไพ่สัญญา ยอมจำนน รักสามเศร้า และ choice ตัวเลือก อยากให้คุณอยู่นิ่งๆนะคะอย่าไปเต้นตามพลังงานที่มันเข้ามาซ้อนแทรกณขณะนี้ นะคะมันเป็น พันธนาการเก่าๆที่เหมือนกับว่ายังสะกิดใจเขาอยู่ และพอเข้ามาปุ๊บมันทำให้เขารู้สึกลังเลทำให้เขารู้สึกสับสนเหมือนกับว่า คนเก่าเนี่ยทำให้เขายอมจำนนกับทุกๆเรื่องนะคะที่ผ่านเข้ามามันก็เลยทำให้เขาตัดสินใจไม่ได้ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นคนรักคู่ครองของชาวราศีกุมภ์ก็เจอกับเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวร ที่ค่อนข้างมีพลังอำนาจอย่างมากนะคะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยก็เกิดความรู้สึกสั่นไหวและตัดสินใจอะไรไม่ได้แต่อยากให้คุณชาวราศีกุมหยุดอยู่นิ่งๆนะคะแล้วก็รอดูสถานการณ์ไปก่อนอย่าเพิ่งตีโพยตีพายหรืออย่าน้อยอกน้อยใจแล้วก็ให้เขาเป็นฝ่ายเลือก ไม่คุณจะต้องไม่ให้เขาเป็นฝ่ายเลือกนะคะคุณต้องเลือกที่จะอยู่ข้างเขาเลือกที่จะยึดมือเขาไว้ให้แน่นๆแล้วเลือกที่จะ อยู่ในพื้นที่แห่งความถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกอยู่ในพื้นที่แห่งความถูกต้องไม่ว่าใครคนเก่าจะมีพลังมากมายแค่ไหนเข้ามานะคะแต่ไม่สามารถเข้ามาอยู่ในพื้นที่แห่งความถูกต้องได้ เมื่อถึงช่วงระยะเวลาหมด กรรมหรือหมดบุญที่ทำร่วมกันมาสุดท้ายมันก็จะต้องออกไปจากชีวิตของคุณทั้งคู่เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ขอให้คุณหมั่นสวดมนต์นะคะไหว้พระกราบพระ กราบเจ้าแม่กวนอิมขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณหลุดพ้นจากความรู้สึกเจ็บปวดเวลาที่เขาทำอะไรให้คุณรู้สึกปวดใจนะคะให้คิดซะว่ามันเป็นวิบากกรรมที่เขาจะต้องชดใช้ให้คุณอยู่นิ่งๆรอจนกว่าเขาชดใช้เสร็จแล้ว อ้าแขนรับเขาปลอบประโลมเขาอย่างคนที่เข้าอกเข้าใจ มันจะผ่านมรสุมเรื่องนี้ไปจนได้นะคะเพราะนั้นเป็นกำลังใจให้กับคุณชาวราศีกุมในสถานะคนที่มีคู่นะคะเพราะว่าคนรักคู่ครองของคุณในพีเรียดนี้เจอกับเจ้ากรรมนายเวรตัวเป้งเลยที่จะเข้ามาสั่นคลอนสถาบันครอบครัวของคุณให้เกิดความวุ่นวายไม่สงบสุขนั่นเอง ต้องพยายามหนักแน่นเข้าไว้นะคะ โอเคจบแล้วเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะมาถึงคนคบคนคุยชาวราศี กุมภ์ กันแล้วนะคะ พลังงานของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนเมษายนนี้ Page of Cup ค่ะ Ace of Cup Temperance The Magician Four of Swords และ King of Swords ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ มันเหมือนกับเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันคุยกัน ทุกอย่างมันยังคงผันผวน มันยังคงไม่แน่นอนนะคะ มันเป็นพลังงานแห่งการเพิ่งเริ่มที่จะคุยกันใหม่ๆนะคะ อาจจะมีในแง่ของลูกล่อลูกชน ลูกรับลูกโยน คุยเสร็จแล้วมีความตื่นเต้น มีความสุขในช่วงแรกๆ แล้วก็นิ่งเฉยเพื่อรอดูสถานการณ์ว่าเขาจะโต้ตอบกลับมาอย่างไร มันเป็นพลังงานของคนที่เพิ่งเริ่มคุยกันใหม่ๆ และความรู้สึกของคุณก็ค่อนข้าง in love กับ คนที่คุณคุยอยู่ค่อนข้างมากเลยทีเดียว แต่มันเป็นการเริ่มต้นที่มีทั้งความสุข แล้วก็มีทั้งความไม่มั่นอกมั่นใจว่าเอ๊ะอนาคตข้างหน้าต่อไปมันจะเป็นอย่างไรนะคะ ดูเหมือนว่า เริ่มต้นแบบสวยงาม แต่พอ เริ่มไปสักพักหนึ่งกลับเริ่มไม่มั่นใจละ นะคะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายนิ่งเฉยเอง ก็เป็นได้นะคะ มาดูพลังงานของคนที่คุณคบ คนที่คุณคุยซิว่าเขาเป็นเช่นไร Strength King of Wands ค่ะ Three of Pentacles Nine of Pentacles Ace of Cups และ Queen of Wands ค่ะ ดูเหมือนว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าโสดมาสักเคยชินนะคะ อยู่คนเดียวมาสักเคยตัวนะคะ ทำงานหนักใส่ใจกับเรื่องงานสารพัดสารพัน นอกเหนือจากงานประจำแล้วก็ยังมีงานพิเศษที่เขาจะต้องโฟกัส เขาต้องใส่ใจด้วย ตัวเขาเองดูเหมือนว่าจะค่อนข้างอยู่ในสภาวะโสดหรือเป็นม่ายมาเนิ่นนานแล้วก็ได้นะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้ใส่ใจถึงการมีความรักมากมายสักเท่าไหร่นะคะ ถึงมีคนคบกันคุยกันบางทีเขาก็ไม่ได้ให้ความสำคัญว่าจะต้องตอบแชท ตลอด ต้องโฟกัสไปที่โทรศัพท์ตลอด เขาอาจจะไม่ใช่คนลักษณะแบบนั้น เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีงานรัดตัวอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้น ด้วยความที่โสดมานานก็ไม่ได้ใส่ใจว่าจะต้องมีใครมาคอย ให้เขาจะต้องคอยห่วง ให้เขาจะต้องคอยรายงานอะไรประมาณนี้ คุณชาวราศีกุมภ์นะคะ ที่อยู่ในสถานะนี้ก็เลยบางครั้งก็เลยมีความรู้สึกสับสนว่าเอ๊ะจะเอายังไงต่อจะไปต่อดีไหม แต่เวลาที่คุณคุยกับเขาคุณจะรู้สึกดีกับเขาค่อนข้างมากเลยทีเดียว อ่ะมาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร Temperance ค่ะ The Star The Empress ค่ะ Devil 4ดาบ และ2ดาบนะคะ เริ่มต้นดีค่ะนะคะ เริ่มต้นมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดคุยลูกรักลูกชนที่ค่อนข้างดี มันทำให้คุณมีความสุข แล้วมันทำให้คุณถวิลหา มีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าอยากเจอ อยากสัมผัสอะไรประมาณนี้นะคะ มีความรู้สึกว่า คนคนนี้มีแรงดึงดูดกับตัวคุณค่อนข้างมาก แต่ตัวเขาเองด้วยความที่ เขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องความรักมาเนิ่นนาน มันก็เลยทำให้เขาก็ไม่ค่อยได้สนใจ ในการที่จะทำให้คุณรู้สึกดีมีความสุขมากไป กว่าตัวเขาที่ต้องการเขาเรียกว่ามี ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ จนบางทีคุณก็อาจจะมีความรู้สึกท้อใจเหมือนว่าคุณเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว อีกฝ่ายรู้สึกไม่ได้มีความกระตือรือร้นที่อยากจะ คุยกับคุณเลยอะไรประมาณนี้ ดูเหมือนเขาจะนิ่งๆ ดูเหมือนเขาจะแบบว่า คุณถามไปเขาถึงจะตอบทีนึงนะ ถ้าคุณไม่ถามไปเขาก็จะไม่ตอบ แต่มันก็เป็นเสน่ห์ที่ดึงใจคุณไว้ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่ชนะสักทีกับคนคนนี้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณอยากคุยกับเขาไปเรื่อยๆนะคะ ความสัมพันธ์นี้ต้นมาดี แต่ตัวตอนปลายจะค่อนข้างเฉื่อยไปนิดนึง อ่ะ มาดูว่า ไพ่ Miracle จะบอกว่าอะไรอีกนะคะ โอ้ไพ่ soulmate เลยนะเนื้อคู่ ไพ่รักแท้โอ้โหไพ่ดีจัง ไพ่แบ่งผลประโยชน์ ไพ่ดวงตาที่3ว้าวไพ่เส้นทางเกียรติยศ และไพ่แห่งความใจดีถือว่าถ้าคุณใช้เวลากับคนคนนี้ไปเนิ่นนาน มีแนวโน้มที่เขาจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะ มีแนวโน้มที่เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะดูแล้วเนี่ยสามารถที่จะอยู่กันได้แบบยืดเยื้อยาวนานได้อีกนะเพราะคุณกับเขาถือได้ว่ามีเป็นคู่ที่มีความเหมาะสมกับต่อกันและกันค่อนข้างมากถ้าคุณรู้จักและก็เข้าอกเข้าใจธรรมชาติของเขาคุณก็จะไม่ค่อยโกรธและไม่ค่อยน้อยอกน้อยใจเขาคนคนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่าถ้ารักใครทุ่มเทให้กับใครก็จะทุ่มเทให้กับคนคนนั้นอย่างจริงๆจังๆแต่กว่าที่จะเขาจะเปิดใจคุณอาจจะต้องพยายามมากหน่อย พยายามมากหน่อยต้องใจดีกับเขาให้มากๆนะคะ เมื่อไหร่คุณทลายกำแพงความรู้สึกของเขาได้เขาจะเป็นคนที่มีความรักและมีความซื่อสัตย์กับคนที่เขาเลือกนะคะและสามารถที่จะคบกันคุยกันแล้วก็อยู่กันไปพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ถึงขั้นครองคู่เลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้น ไพ่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเริ่มต้นคุยกันคบกันกับคนที่คุณคุยอยู่ณขณะนี้มีแนวโน้มที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ขอให้คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่เป็นฝ่ายจับผิด จู้จี้กับเขามากจนเกินไปนะคะคุณก็จะสามารถเข้าไปอยู่ในความรู้สึกของเขาในหัวใจของเขาได้ในอนาคตเพราะฉะนั้น เกณฑ์ของ ความสัมพันธ์ไปในแนวทางที่ดีค่ะนะคะบางครั้งอาจจะมีท้อบ้างนะคะแต่อย่าถอยถ้าคุณพัฒนาไปเรื่อยๆหรือคุณอดทนกับความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆผลสุดท้ายปลายทางมันจะพบกับ ความสุขมันจะพบกับความสำเร็จหรือคนที่เขาเรียกว่า มีใจให้คุณอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นอยากให้คุณเนี่ยอดทนแล้วก็ฝ่าฟันไปเรื่อยๆนะคะระหว่างคนคบคนคุยอนาคตมีเกณฑ์พัฒนาแน่นอนสำหรับคนคนนี้นะคะโอเคจบแล้วเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อค่ะ มาถึง part ของคนโสดแล้วนะคะมาดูว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรคนโสดชาวราศีกุมภ์นะคะ Queen of Pentacles ค่ะ The Empress Three of Swords Six of Cups The Star และ ไพ่ Ace of Pentacles ค่ะ พลังงานของคุณเป็นคนที่ช่างเลือกและคนที่ยังยึดติดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆเดิมๆอยู่นะ ตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับชีวิตของคุณนะปัจจุบันนะคะ แล้วพอเวลาที่ใครเข้ามาคบหรือเข้ามาคุยพูดจากับคุณ พอคุณนึกไปแล้วมันไม่มีเหมือนกับภาพจำในอดีตที่คุณเคยคิดไว้ คุณก็จะเกิดคอนฟ lict กับคนเหล่านั้น และบางทีคุณก็ถอยฉากออกมาจากความสัมพันธ์ แล้วก็กลับไปหวนนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ พลังงานเก่าๆ คนเก่าๆ ในความสัมพันธ์ ซึ่งมันอาจจะจบกันไปเนิ่นนานละ แต่เขาก็ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของคุณคนโสดชาวราศีกุมอยู่ ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แล้วก็ด้านของการเงินนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้จับเงินก้อนด้วยนะคะ สิ่งที่คุณวาดหวังสิ่งที่คุณรอคอยจะประสบความสำเร็จในด้านของหน้าที่การงาน ผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะ จะส่งเสริมและเกื้อกูลคุณนะคะ ให้ เขาเรียกว่าเป็นบันไดหรือเป็นคนผลักดันทำให้ การงานของคุณมีความก้าวหน้า เติบโตนะคะ อ่ะมาดูว่าในช่วงเดือนเมษามีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือไม่ Hierophant ค่ะ Temperance Five of Pentacles King of Cups The Fool และ Five of Swords ค่ะ ถ้าถามว่ามีคนเข้ามาไหมนะคะไพ่ไม่ได้บ่งชี้ชัดว่าจะมีคนเข้ามา มันอาจจะเป็นลักษณะของคนที่เหมือนรู้จักรู้ใจคุณมาเนิ่นนานแล้วก็ได้ แต่มันก็เป็นแค่คนรู้จักอ่ะ มันยังไม่ใช่เป็นคนที่เข้าไปในจิตใจของคุณ เข้าไป ทำให้คุณรู้สึกได้อะไรประมาณนี้นะคะซึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานร่วมกันนะคะ หรือเป็นลูกค้า หรือเป็นคนที่เขาเรียกคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะคะ ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ ไม่มีลูกล่อลูกชน มันก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีเสน่ห์ดึงใจคุณชาวราศีกุมนักนะคะ คนคนนี้อาจจะ มีความรู้สึกปลื้มอกปลื้มใจในตัวของคุณชาวราศีกุมก็ได้ แต่ด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็เลยไม่กล้าที่แสดงอะไรที่มันดูเกินหน้าเกินตานะคะ ก็ได้แค่แอบมองแอบชื่นชอบแอบชื่นชม โดยที่ไม่ให้ชาวราศีกุมร่วงรู้นั่นเองนะคะ อ่ะมาดูซิว่าแนวโน้ม คุณ ชาวราศีกุมจะจัดการ กับ ความสัมพันธ์รอบข้างที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้หรือไม่ 7ไม้เท้า The Death แล้วก็ Nine of Wands Hermit Page of Swords และ Queen of Cups ค่ะ ดูเหมือนชาวราศีกุมร่วงรู้ว่ามีใครสนอกสนใจในตัวคุณ แต่คุณก็เพิกเฉย คุณก็ทำเป็นไม่สนใจหรือมองข้ามความสัมพันธ์ เพราะอาจจะมีความรู้สึกว่าคนที่ เขารู้สึกดีกับคุณมันยังไม่ได้เข้าตาคุณสักเท่าไหร่ คุณก็ เลยต้องเพิกเฉยกับความรู้สึกดี ความหวังดีที่เขามีให้อะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะคุณมองว่าถ้าคุณไม่ได้ชอบแล้วคุณเปิดใจให้ คนคนนี้มาเข้ามาแล้วเดี๋ยวอาจจะมา ทำให้คุณทุกข์มากไปกว่าเดิม ทำให้คุณรู้สึกเศร้าใจว่าคุณไม่ควรเปิดใจให้กับใครที่เข้ามา เพราะเวลารับใครเข้ามามันรับง่ายนะ แต่เวลาจะเอาออกจากชีวิตเนี่ย เอาออกยาก คุณก็เลยค่อนข้างกลัวนะแนวโน้มความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายหยุดนิ่งและไม่พัฒนาความสัมพันธ์ต่อ คือดูเหมือนรู้แต่ก็แกล้งทำเป็นไม่รู้หรือเมินเฉยกับ คนที่เข้ามาสนอกสนใจในตัวชาวราศีกุมนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ว่าคุณมองแล้วว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มัน เข้ากันไม่ได้หรือไม่เข้ากัน สุดท้ายแล้วคุณก็อาจจะฝังความรู้สึกเขาปิดผนึกลงกรให้อยู่ในที่ของ ที่ที่คุณจัดไว้ให้ จะไม่ให้เขาเข้าไปอยู่ในความรู้สึกของคุณมากไปกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมนะคะ ในสถานะคนโสด ในช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับมีคนเข้ามาหาคุณ มีคนชื่นชอบคุณนะ แต่คุณก็จะปิดกั้น คุณก็จะไม่เปิดใจให้ เพราะว่าคุณยังมีความรู้สึกเหมือนกับ ยังไม่ลืมความรักเก่าๆในอดีต คุณมีมาตรฐานของตัวคุณเองอยู่ในใจแล้วนะคะพอเวลาใครเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้ตามมาตรฐานที่คุณคิดไว้ในใจคุณก็จะปิดประตูเลยนะคะ แล้วก็พยายามที่จะไม่พูดถึงเรื่องราวของความรู้สึกในใจของคุณลึกๆให้เขาฟัง บางทีคุณก็อาจจะคิดกับเขาเป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือนพี่นะคะ เป็นพี่เป็นน้องกันอะไรประมาณนี้ ก็ให้เขาอยู่ในชีวิตได้แต่จะไม่ค่อยก้าวล้ำเข้าไปในหัวใจของคุณ เพราะฉะนั้นคุณชาวราศีกุมก็อาจจะยังต้องโสดต่อไปในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ เพราะแม้จะมีคนเข้ามาแต่มันอาจจะไม่ได้ถูกตาต้องใจ คุณก็ยังคงกลับไปนึกถึงพลังงานเก่าๆที่ความรู้สึกเก่าๆที่คุณมีกับความรักดีๆในอดีต ที่คุณคิดถึงนั่นเองนะคะ งั้นก็ยังคงต้องรอต่อไปยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่จะมีในเรื่องของความรักใหม่ๆเข้ามานะคะ เอาไว้มีเข้ามาเมื่อไหร่อาจารย์แพทย์จะมาเคลียร์ให้ฟังนั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับ คลิปนี้ก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่อาจารย์แพทย์จะมานั่งอ่านไพ่แบบนี้ให้ฟังอีกนะคะ และสำหรับไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ Miracle of Light by อาจารย์แพทย์นะคะ เป็นไพ่ที่อาจารย์แพทย์สร้างขึ้นมาเองนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะมีไพ่สวยๆที่หน้าไพ่จะเป็นไพ่ที่ใช้ศิลปินวาดด้วยมือทุกใบเลยนะคะ ก็สามารถ สอบถามมาได้ที่ Line AJARNPAT นะคะ ชุดนี้นะคะ 1,490 บาท มีทั้งหมด 79 ใบ เป็นไพ่ Oracle นั่นเองค่ะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ แอดไลน์เข้ามาที่ AJARNPAT อาจารย์แพทนะคะ สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการดูดวง หรือสั่งซื้อไพ่ได้นั่นเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย